สมุนไพร 3 ชนิดกินทุกวันเสี่ยงไตพังไม่รู้ตัวนะครับ ใครไม่อยากไตพังไตเสื่อมไวแนะนำให้ระมัดระวังการรับประทานผักสมุนไพร 3 ชนิดนี้เลยครับ อันดับแรกครับนั่นก็คือหญ้าหนวดแมวนั่นเองครับ หลายคนนะครับนิยมนำมาชงเป็นชานะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าหญ้าหนวดแมวเนี่ยนะครับมีโพแทสเซียมสูงมาก มีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะเยอะด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเรารับประทานทุกวันทุกวันเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับจะทำให้ไตพังไตเสื่อมได้เลย ดังนั้นแนะนำให้หลีกเลี่ยงนะครับ ต่อมานะครับข้อที่2ครับนั่นก็คือไคร้เครือนั่นเองครับไคร้เครือเนี่ยนะครับจะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่า aristolochic acid นะครับตัวนี้เนี่ยนะครับไม่ดีเลยครับจะทำให้ไตพังได้แล้วก็ WHO หรือว่าองค์การอนามัยโลกประกาศไว้เลยนะครับว่าเป็นสารก่อมะเร็งด้วย ดังนั้นถ้าหลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยงครับต่อมานะครับข้อที่3ครับนั่นก็คือลูกเนียงนั่นเองครับลูกเนียงเนี่ยหลายคนก็เคยรับประทานกันนะครับแต่มันจะมีพิษตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเจงโคลิกนะครับเจงโคลิกเนี่ยจะไม่มีผลต่อไตของเราทำให้ไตพังไตเสื่อมได้เช่นกัน ถ้าเรารับประทานไม่เป็นนะครับแนะนำว่าถ้าจะรับประทานลูกเนียงเนี่ยพยายามฝานก่อนบางๆแล้วไปตากแดดหรือว่าพูดง่ายๆก็คือเอามาต้มให้สุกก่อนก็ได้ครับจะช่วยลดฤทธิ์ไอตัวเจงโคลิกได้ดีมากๆเลยครับแนะนำเลยครับใครที่ไม่อยากไตพังไตเสื่อมไวนะครับแนะนำให้หลีกเลี่ยงสมุนไพร3ชนิดนี้เลยครับใครที่ชื่นชอบเรื่องสุขภาพดีๆแบบนี้นะครับหมอลงคลิปทุกวันครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามได้เลยครับ